คือตัวไบเทอร์โบนะคะ พิเศษเลยที่เพื่อนๆจะได้ไปก็คือแรงม้าให้กำลังสูงสุดว่าเพื่อนในท้องตลาดนะคะ อยู่ที่213แรงม้า บอกเลยว่าตัวนี้สวยมากคือข้างนอกเนี่ยจะเหมือนกับตัวขับเคลื่อน2ล้อเลย แต่ที่พิเศษคือเพื่อนจะได้ในส่วนของช่วยจอดนะคะ ช่วยเบรกเรื่องการชนด้านหน้า รักษารถให้อยู่ในเลนนะคะ แล้วก็เป็น Adaptive Cruise Control ที่สามารถรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าได้ด้วยนะคะ ถึงในส่วนของถ้าสมมติว่าเพื่อนเพื่อนนะคะ อยากได้รถรุ่น Wildtrak ไม่ว่าจะเป็นขับซ่องที่ว่าโชว์อยู่ราคา1,069,000หรือจะเป็นตัวสีขาวตัวนี้เปิดตัวที่1,265,000ภายในเดือนนี้ เพื่อนๆจะได้ในส่วนของระบบรับประกันส่งกำลังช่วงล่างอีก 10 ปีหรือ150,000กิโลด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าสนใจโอเคอยากได้รถติดต่อน้องยิ่งได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0935815943 นะคะ ดีค่ะ เดี๋ยวเขาอยากส่งต่อให้ทางน้องเข้าได้อธิบายในส่วนของตัวที่จอโชว์รุ่นอื่นๆนะคะ
เป็นไงครับ โอเค ขอบคุณสำหรับในส่วนของ SC หญิงบ้างนะครับ ใครอยากจะแวะเข้ามาทักทายก็เดินทางเข้ามาได้เลยนะครับ เดินทางง่ายๆ ห่างจากเซ็นทรัลเพียง 5 นาทีเท่านั้นเองที่ FORD MSK นะครับ เราไปกันต่อในส่วนของรุ่นที่เรียกได้ว่าใครไม่รู้จักเนี่ยวันนี้ต้องอัพแล้วล่ะ ต้องอัพเทรนด์แล้วล่ะ เพราะว่า 2 รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ติดหูมากๆ นั่นก็คือในส่วนของรุ่น Ford Raptor แล้วก็ในส่วนของ Ford Everest นะครับ เราจะให้ในส่วนของ SC นโมนะครับ เป็นผู้แนะนำผลิตภัณฑ์ในวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนโมนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะที่ Ford MSK นะคะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอรถรุ่น Ranger Raptor นะคะ ตัวนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1,699,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีอยู่ 5 สีนะคะ มีสีเทานะคะ ก็จะเป็นสีที่จอดโชว์อยู่ตรงนี้นะคะ สีน้ำเงินนะคะ สีขาว สีดำ แล้วก็สีแดงนะคะ ตัวที่เพิ่มค่าสีนะคะ ก็จะมีสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีเทานะคะ ตัวนี้ Ranger นะคะมาพร้อมกับเครื่อง 2,000 เทอร์โบคู่นะคะ แรงม้าอยู่ที่ 213 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ ตัวนี้จุดเด่นเลยนะคะ ก็คือช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างตัวนี้จะเป็นโช้ค 4 ต้นนะคะ พร้อมวัดลิงก์นะคะ แล้วก็แซสซีชิ้นเดียวนะคะ ขนาดใหญ่กว่ารถกระบะท้องตลาดทั่วไปนะคะ ตัวนี้เรากล้าพูดเลยนะคะว่าแซสซีขนาดใหญ่กว่ารถท้องตลาดทั่วไปนะคะ ใน ประเทศนี้เลยก็ว่าได้นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับโหมดขับขี่นะคะ 6 โหมดนะคะ โหมดที่เด่นที่สุดก็จะเป็นโหมดบาฮานะคะ ตัวนี้ก็คือจะไม่ล็อกกล่องความเร็วเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชอบความเร็ว ความ สปอร์ตนะคะ ถือว่าตัวนี้เหมาะมากนะคะ เพราะว่าตอบโจทย์กับลูกค้าที่ ชอบ รถที่มีสมรรถนะ ดีนะคะ แล้วก็ความเร็วสูงนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านในนะคะ ว่าด้านในของ Raptor นะคะ เราให้อะไรมาบ้างนะคะ ตัวนี้อยากนำเสนอเลยก็จะเป็นนะคะ หน้าจอนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะ เป็น sync ภาษาไทยนะคะ สั่งการด้วยเสียงเป็นภาษาไทยนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็ พวงมาลัยหนังนะคะ เย็บเดินด้ายน้ำเงินนะคะ มาพร้อม paddle shift นะคะ ที่พวงมาลัยนะคะ 10 speed นะคะ อัตโนมัติ 10 speed นะคะ เบาะนะคะ จะเป็นหนัง Alcantara นะคะ เดินด้ายน้ำเงินนะคะ ดูสวยงามแล้วก็สปอร์ตนะคะ ส่วน Raptor นะคะ ตัวนี้ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ ของเรานะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ แล้วก็จะมีตัวรับประกันนะคะ เครื่องยนต์ช่วงล่างนะคะ 10 ปีนะคะ หรือ 150,000 กิโลนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นรุ่น Everest นะคะ ที่จะแนะนำลูกค้าท่านไหนนะคะ ครอบครัวนะคะ ขนาดกลางขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากนะคะ เป็นรถ7ที่นั่งนะคะ ตัวนี้เครื่องนะคะ 2,000 นะคะ 180 แรงม้านะคะ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 10 speed เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ราคา เปิดตัวนะคะ อยู่ที่ 1,399,000 บาทนะคะ อยู่ในรุ่นไทเทเนียมนะคะ ตัวนี้ ช่วงล่างนะคะ จุดเด่นเลยนะคะ ช่วงล่างของเราก็จะเป็นวัดลิงก์นะคะ ให้การเข้าโค้งที่ดีนะคะ การทรงตัวที่ดีนะคะ นุ่มนวลนะคะ เป็นรถ HUV เลย เหมือนรถ HUV เลยก็ว่าได้นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัย 7 ลูกนะคะ ระบบความปลอดภัยครบเลยนะคะ ลูกค้าที่ชอบ ออกทริปนะคะ ไปเที่ยวนะคะ ตัวเนี้ยเหมาะมากนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านในของรถนะคะว่า ด้านในฟอร์ดให้อะไรมาบ้างนะคะ ตัวนี้ก็ มามีหน้าจอมาเหมือนหน้าจอ 8 นิ้วนะคะ เป็น sync ภาษาไทยนะคะ มี navigator ให้นะคะ แอร์อิสระแยกซ้ายขวานะคะ ก็คือตัวนี้ให้มาครบเหมือนกันนะคะพวงมาลัยไฟฟ้ามี cruise control ให้นะคะ ระบบความปลอดภัยของ Ford นะคะ ให้มาครบเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะคะ Ford Everest นี้มีออกมา ทั้งหมด 5 รุ่นนะคะ มีราคา มีตัวเริ่มต้นราคา1.2 ล้านด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ หรือเข้ามาที่โชว์รูมก็ได้ค่ะ ของเราอยู่เลยเซ็นทรัลมาประมาณ 4 กิโลนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ แวะเข้ามาชมได้หรือว่าติดต่อนโมก็ได้นะคะ เบอร์ 0961822859 ค่ะ